ในปัจจุบันเนี่ยนะคะก็มีความพยายามในการศึกษา เรื่องราวของ ผู้คนหรือว่าสังคมหรือวัฒนธรรมที่อยู่ในในดินแดนตรงเนี้ยนะคะที่เรียกว่าสุวรรณภูมิซึ่ง คร่าวๆเนี่ยเราก็สันนิษฐานว่าอาจจะเรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะคะ เพราะฉะนั้นในการศึกษาคราวนี้ครั้งใหม่ที่ชื่อว่าสุวรรณภูมิศึกษาเนี่ยก็จะครอบคลุมหลายมิติและใช้สหวิทยาการหลายศาสตร์เข้ามาศึกษาก็จะแตกต่างจากเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะคะ เราเรียกว่าเราจะวางตำแหน่งของเราในเวทีโลกดีกว่าวิชาการโลกนะคะว่าจริงๆแล้วพื้นที่เหล่านี้เป็นศูนย์กลางของเครือข่ายเครือข่ายของการติดต่อระหว่างโลกตะวันตกและโลกตะวันออกที่มีมาอย่างช้านานละหลายพันปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นความรู้เกี่ยวกับ การศึกษา สุวรรณภูมิเนี่ยในมิติ ที่มันรอบด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นโบราณคดีประวัติศาสตร์ศิลปะมนุษยวิทยานะคะ ภาษาศาสตร์ ดี เอ็น เอ เรื่องของธรณีวิทยาวิทยาศาสตร์สาขาอื่นๆเนี่ยก็มีความจำเป็นเพื่อจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นอ่ะเราก็ประสานนะคะความรู้เหล่านี้เพื่อจะพยายามอธิบายเรื่องราวของสุวรรณภูมิอะไรที่ยังเป็นปริศนาที่ยังเป็นข้อถกเถียงอยู่เราอาจจะจำเป็นที่ต้องสืบค้นตรงนั้น แต่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าเราจำเป็นต้องนำความรู้เหล่านี้ มาต่อยอดเพื่อจะนำไปสู่การเชื่อมโยงกับคนในสังคมร่วมสมัยอะค่ะที่ที่เขาสามารถจะมองเห็นว่าประเทศไทยหรือว่าดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ร่ำรวยไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติและมีภูมิปัญญาที่เก่าแก่ยาวนานแล้วมันส่งทอดต่อเข้ามายังไงและเขาจะนำความรู้อันเนี้ย ไปต่อยอดอย่างไรในอนาคตนะคะมันจึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องทำการศึกษา เรื่องของสุวรรณภูมิอย่างลึกซึ้งขึ้นนะคะ มิติของขององค์ความรู้เนี่ยที่เป็นองค์ความรู้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องหลุดกรอบของชาตินิยมและเราต้องพยายามศึกษาจากคล้ายๆกับองค์รวมอะค่ะเพราะฉะนั้นฐานข้อมูลในแง่ของการสร้างความรู้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องศึกษาโดยที่ เราอาจจะเริ่มต้นจากการศึกษาในดินแดนประเทศไทยก่อนก็ได้ในตอนนี้ซึ่งเรากำลังทำนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เราขุดหลุมลึกเนี่ยเราก็ต้องบินให้ กว้างด้วย ที่จะต้องมีมีเขาเรียกว่า bird eye view อะค่ะเพราะเราจำเป็นที่จะต้องรอบรู้เกี่ยวกับพื้นที่กว้างด้วยว่าประเทศอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงมันมีลักษณะคล้ายกันไหม แล้วเราก็มากลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมาถกเถียงอะว่าตกลงแล้วว่าความรู้ที่เราได้ในตอนนี้เป็นยังไง ความรู้ทางวิชาการเนี่ยบางทีมันต้องใช้เวลานะคะในการสืบค้นในการค้นคว้าเราอาจจะใจร้อนว่าเฮ้ยเนี่ยเราอยากได้ใช้ประโยชน์แล้วอยากได้นวัตกรรมแต่จริงๆได้ความรู้อันนี้มันเหมือนตาน้ำอะค่ะ ถ้าเราค้นคว้านะคะแล้วก็เก็บฐานข้อมูลไว้เป็นอย่างดีนะใช้ได้ไม่รู้จบสิ่งสำคัญเนี่ยสำหรับงานที่ควรจะต้องเป็นต่อไปเนี่ยนะคะสำหรับสุวรรณภูมิเนี่ยก็คือว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ความรู้จากสหวิทยาการ เราควรจะต้องสร้างคนในระดับที่เราเรียกว่า global เช่นอะไรบ้างเราต้องการคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรมัน เรื่องของตะวันตกใช่ไหมคะเมดิเตอร์เรเนียนในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะเรามองอย่างเดียวไม่ได้ว่าเอ้ยท้องถิ่นนิยมว่าเอ้ยของฉันฉันมองแค่นี้พอ ในในแง่ของวิชาการเนี่ยนะคะต้องหลุดกรอบ หลุดกรอบของของท้องถิ่นนิยมเราก็มองภูมิภาคมากขึ้นนะคะแล้วและที่สำคัญเราต้องทำการศึกษาเปรียบเทียบข้ามข้ามวัฒนธรรมนะคะเราต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของจีนอินเดียอาหรับ นะคะ แล้วก็แอฟริกาหรือว่าแม้กระทั่งโรมันเราสามารถจะบอกได้ว่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเอาภูมิภาคก่อนก็ได้ประเทศไทยเนี่ยได้สร้างความรู้และเราจะเป็นผู้นำทางด้านเนี้ย ไอ้ฐานข้อมูลเนี่ยถ้าเกิดขึ้นมาได้เนี่ยมันเป็นประโยชน์ยังไงคะ ที ซี ดี ซี หรือว่าไอ้ไอ้ศูนย์ที่เรื่องของการออกแบบเนี่ยก็สามารถจะแบบไปค้นคว้าเรื่องตรงนั้นได้ใช่ไหมคะแล้วถ้าสมมติว่าเราทำงานออกแบบแล้วมีกลิ่นไอและนักออกแบบมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องของที่มาของการออกแบบของเขาเนี่ยมันสร้างมูลค่าสร้างคุณค่ามหาศาลเลยอะแล้วสร้างถึงมันมันชี้ให้เห็นด้วยค่ะว่าเฮ้ยนักออกแบบไทยเนี่ยมีรสนิยมนะในการออกแบบ นะคะ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยการออกแบบแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของ เอ อาร์ การทำแอนิเมชันถ้าเราถ้าเราสามารถที่จะ ที่จะค้นคว้าได้ในระดับหนึ่งแล้วอะ เราควรจะต้องมีภาพที่เราสามารถจะอธิบายได้อะว่าแต่เดิมเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าคนเนี่ยเวลามองเห็นภาพที่มันเป็นภาพวิชวลอะค่ะที่มองเห็นได้เนี่ยความเข้าใจหรือความตระหนักรู้เนี่ย โอ้โหมันมันไม่สามารถจะอธิบายอะไรได้กันได้และการเรียนหนังสือก็สนุกด้วยในแง่อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการศึกษานะคะที่เด็กก็จะรู้สึกว่าโหยเรียนแล้วสนุกจังเลยอ่ะมันไม่เหมือนเดิมแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของการพัฒนาเนี่ยมันไปได้มากมายมหาศาลเลยแต่ จำเป็นที่จะต้องมี ฐานความรู้ทางวิชาการก่อนเลยค่ะ เราอยากให้คืออยากเห็นนะคะว่า ในประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีรสนิยมเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมอะ ที่เราเห็นคุณค่าและความสำคัญ ของการสร้างความรู้ทางด้านสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ เราไม่ได้เน้นเฉพาะเทคโนโลยี มันเปลี่ยนแปลงได้เร็วค่ะ แต่คุณค่าหรือว่าจิตวิญญาณหรือว่าภูมิปัญญาหรือความรู้เนี่ยมันไม่ได้สร้างได้แป๊บเดียว นะคะมันจำเป็นที่จะต้องมีการรวบรวมความรู้ก่อน นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่อยากเห็นในแง่ของการพัฒนาอยากเห็นว่ามีพื้นที่กลาง ที่ที่เก็บเหมือนกับ British Library เนี่ยเขามีลายเซ็นของไมเคิลแองเจโลเลยนะคะทำไมเราไม่มีที่กลางแบบนั้นที่เด็กๆไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าศูนย์การค้า มีสถานที่ใหญ่ที่หนึ่งคล้ายๆ Smithsonian ที่แบบโอ้โหเขามีความสุขฟรีอ่ะเข้าไปได้เก็บเงินบ้างก็ได้แต่ว่า รัฐเนี่ยเป็นคนที่สนับสนุน ตัวนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีความหวังนะคะ เรามีอนาคตเพราะเรามีภูมิหลังให้เราเห็นก่อน นะคะแล้วแล้วเสร็จแล้วไอ้สิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่เราสามารถจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนหรือคนอื่นๆนะคะเราควรเปิดพื้นที่แบบนี้ค่ะสำหรับในแง่ของการพัฒนานะคะ